โอ้ยอย่ามา เดี๋ยวก็เหยียบ แน่แน่แน่ จะมาเติมทำไมเขา <laughs> โอ้ตัวนี้สวยครับ วันนี้ก็มาเพลินๆแล้วกันครับแต่ว่าตัวนี้สวยมากเลยนี่ โอ้ตรงนี้ สวยเหมือนกันนะ แล้วตัวนี้ล่ะ โอ้ตัวนี้แก่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูไก่แจ้เนาะ นี่ตัวนี้สวยมาก 2,500 นี่ตาถือหนังกระติกรอเลย อันนี้ทำอะไร น่ารักอ่ะ เดี๋ยวดูหน่อย อยู่ชั้นอะไรแล้ว อุ้ย ฮะ เอานึกว่า2 รุม 1อันนี้ สีประไทยตรงนี้นะ ตรงทางใหญ่เนี่ย แล้วเพื่อนๆก็ไปเล่นหมด เราต้องมานั่งทำ <laughs>
ไม่มีอะไรทำมันก็เลย
จ้า นู่น เขาเล่นกันอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไก่แจ้แล้วกัน โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ ว่าจะรอดูเขาเสร็จทำเสร็จไม่ได้แล้วนี่จะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวไก่เจ้จะไม่ได้ดูเลย อ่ะไปครับผมนะเราพูดมาหมาของน้าเป็นไงกินไก่ไหม
ไม่กิน
นั่น
ไก่คนอื่นมากินต่อหน้ามันยังดูเขาใช้ มากินที่บ้านเลยนะ
<laughs> นี่
ดูเขาใช้เลยโอ้
หมาของ นี่หมาพี่กรณ์อ่ะหมาพี่กรณ์อยู่ข้างบ้านเนี่ยเนาะ
ข้างบ้านเอามากินน่ะ
เนี่ยมากินไก่ของลูกพี่อ่ะ แล้วหมาของลูกพี่เป็นไง
นั่งดูใช่ไหม นั่งดูใช่โอ้โห
<laughs> เนี่ยนั่งดูเขาเฉยครับคือ
น่าจะเห่าน่าจะอะไรแห่สักหน่อยใช่ต้องดูเขามันก็ดูของแปลกอ่ะ
<laughs> คือหมาเราเลี้ยงมาเนี่ยหมาพวกเนี้ยคือเลี้ยงมาแล้วไม่ใช่เขาเลี้ยงธรรมดาคือลูกพี่เขาฝึกด้วยนะเขาฝึกว่าห้ามกินไก่ห้ามกินสัตว์ที่อยู่ในบ้าน
ดู ตอนแรกๆเราเห็นมันไล่แล้วก็มันก็เราแบบตะเพิดตะเพิดหรือไอ้งั้นมันไหน
มามันก็เลยกลัวใช่ไหมใช่ไหม
มันก็รู้ว่าตอนนั้นไม่ใช่
อ่า
ที่เราจะเอาหรือจะให้มันทำอะไรอย่างนี้นะ
อ่า นั่นแหละ
มันก็รู้กันนะสัตว์อ่ะ
ใช่ครับผมก็รู้
แต่ถ้าเราทำเฉยเลยเนี่ยเสร็จถ้ารู้ว่าตรงไหนไม่ชอบบอกมันบอกเฮ้ยไอ้ไม่ยิงมันรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่มันพูดไม่ได้อย่างนั้นแหละ
นั่น <laughs> ครับเนี่ยนี่ดูสิมันนั่นมันนอนฟังอยู่นะเนี่ยมันเบาะกระตุยเนี่ยมันนอนฟังอยู่นะ
ถ้าเราทำเฉย
คุยเรื่องมันนี่มันนอนกระดิกหางอยู่นะเนี่ย
ไม่ ปรามไม่อะไรนี่มันก็มันก็อย่างแต่เราปรามตั้งแต่แรกๆมันรู้เลยแหละ
ถ้าเราห้ามปรามมันแรกๆเราฝึกมันแรกๆมันจะรู้เนาะ
แรกๆรู้เลยสัตว์มันก็อยู่คนก็เป็นคนนั่นแหละ ตอนนั้นหรอก ที่จะพูดไม่ได้นั่นแหละ
<laughs> วันนี้ก็แวะผ่านมา
สัญชาตญาณคนนั่นแหละแต่รูปร่างหมาอย่างเงี้ย
ครับ วันนี้ก็เนี่ยเอาไผ่มาให้ลูกพี่ก็เลยถามเรื่องหมาก็เมื่อเช้าก็ตามหมาตัวเองเพราะหมาตัวเองมันผิดปกตินะครับก็คุยกันเรื่องหมานี่แหละเพราะว่าหมามัน ถ้าหมามันกินไก่อะ
โอ้ยอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่กับผมเนี่ยโอ้แค่นั้นแหละ
นั่นแหละพี่อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ใต้ต้นมะพร้าวหรอกต้นมะพร้าวเนี่ย
<laughs> ให้นอนต้นมะพร้าวเลยนี่ครับ
ปุ๋ย
แต่ผมอ่ะมันทำไม่ได้มันเป็นหมาคนอื่นนะครับ
อืม
แต่หมาเราอ่ะ มันไม่กินนะครับเพราะเราฝึกมาอ่ะวันนี้แวะมาก็เอาต้น ไผ่มาให้ปลูกก็ แวะถามหน่อยนะครับก่อนกลับนี่มาทั้งชุดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับแล้วครับ
อืม นั่นแหละ
นี่ตัดขี่มอเตอร์ไซค์มาให้นะครับเดี๋ยวจะให้ปลูกตอนเย็นครับปลูกต้นโตเลยนะครับลูกมันจะออกไวนะครับไผ่น้ำเต้าพันเตี้ยนะครับที่ผมปลูกไว้ เอาไว้ซับกลิ่นในเล้าไก่นะครับ อ่ะนี่ครับ วิถีชีวิตนะครับ คือแกไม่ได้สอนผมด้วยคำพูดนะครับแกจะสอนด้วยท่าทางนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ก็ หลายปีนะตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้ว <laughs> เริ่มแก่แล้ว ก็มาศึกษาดูเขาที่นี่ดูวิธีเขาทำเห็นไหมเขาทำสวนนั่นนะ คือทำแบบนี้นะครับขายได้ แล้วตลาดก็อยู่ใกล้ๆทำตรงนี้ เข็นไป ใส่รถเข็นไปก็ได้ตลาดอยู่ตรงนี้เองครับนี่ตลาดตรงนี้ก็มี ตลาดฝั่งโน้นก็มีนะครับ ทั้งคลองถมทั้ง ตลาดประจำนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไปขายที่คลองถมตรงนี้แหละและคลองถมตรงนี้ผมก็ขายมาหมดนะครับ เนี่ยทำสวนปลูกมะพร้าวปลูกฝรั่งเนี่ยครับไปขายได้หมดนั่นห่อเริ่มห่อแล้วนะครับ อันนี้ไก่ขี้เกียจเดิน <laughs> เราก็มาดูบ่อยแล้วเนาะ นี่มะนาวอย่างเงี้ยครับ ฝั่งนู้นก็เป็นพริกนะครับ ผักสวนครัว ไม่กินก็ขายได้ เนี่ยแล้วก็มาทีไรก็ดูไก่เจ้ทุกที อยากได้เดี๋ยวช่วงนี้ไม่มีไข่เลย ไก่เจ้นอนแล้ว ไม่ได้ไข่ก็มาดูหน่อย นู่น ข้างบนนั่น อ๋อนั่นไก่บ้าน ไก่แจ้เขานอนตรงนี้ ตัวผู้ตรงกลางตัวเมียสองข้าง ตัวนี้นอนตัวเดียว ตรงนั้นด้วย คราวก่อนนี่ย้ายรังย้ายรังย้ายบ้าน อ้าว โอ้เขาตื่นแล้วครับไปครับ วันนี้ได้ดูนิดหน่อย ไปครับไปครับ นี่ครับไก่แจ้ที่ผมว่าเขาไม่สนใจไก่บ้านนะครับนี่ครับ ไม่สนใจไก่บ้านเลยตรวจดูแล้วก็ไม่มี ไอ้พันธุ์ไก่บ้านนะไม่มีเชื้อพวกไก่นี่โอ้นู่นข้างบนมีอยู่ด้วย อ้าวไปแล้วครับเดี๋ยวเขาตื่นนะครับไม่รู้นอนตรงไหน อ่ะไปแล้วครับเย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็แวะมาเพลินๆนะครับมาบ้านน้านะครับ มาดูหลานๆเขาเล่นอะไรกันนี่ เราแก่แล้วเราได้แต่ดู โอเคครับเย็นมากแล้วต้องกลับแล้วครับแล้วก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ